โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ เงินสดเป็นสิ่งที่สำคัญกับเรานะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดวิกฤต วิกฤตของโควิด สิบเก้า ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดนะคะ หัวข้อที่จะชวนคิดในวันนี้ก็คือ ชวนให้มารู้จักงบกระแสเงินสดกันค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเงินสดของเรามีมากแค่ไหน เราจะทราบได้อย่างไร ก็เช่นเดียวกับเงินสดของกิจการหมุนเวียนอย่างไร เราก็สามารถที่จะอ่านได้จากงบกระแสเงินสดค่ะ แล้วงบกระแสเงินสดมันคืออะไรล่ะ งบกระแสเงินสดก็คืองบที่เอาไว้อ่านกระแสเงินสดของกิจการ ว่าการเปลี่ยนแปลงของกระแสเงินสดในระหว่างงวดที่เกิดจากกิจกรรมใดบ้าง ซึ่งโดยปกติแล้วไอ้กระแสเงินสดของกิจการเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากที่สุดเรื่องหนึ่งไม่แพ้กำไรสุทธิของกิจการ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องอ่านงบกระแสเงินสดให้เป็นนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเราแล้วก็มีลักษณะคล้ายกันนะคะ เงินสดหรือเงินฉุกเฉินเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ ถ้าเราสามารถรู้สภาวะของเราได้ว่า ณ ขณะนี้เรามีเงินสดฉุกเฉินสักกี่เดือน เราจะได้เผื่อเหลือเผื่อขาด ป้องกันการขาดมือของเงินสดได้ใช่ไหมคะ เพราะเงินสดคือหัวใจของกิจการ การรู้ที่มา การรู้ที่ไปของเงินสด และการหมุนเวียนของเงินสด มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่แพ้กับการเฝ้าดูผลประกอบการจากงบกำไรขาดทุน มิน้อยเลยใช่ไหมคะ แล้วทำไมเราต้องจัดทำงบกระแสเงินสดด้วยล่ะ เรามักจะถูกถามเวลาไปขอสินเชื่อที่ธนาคารเสมอนะคะ พนักงานสินเชื่อมักถามว่า cash flow ของกิจการ หรือกระแสเงินสดของกิจการเป็นอย่างไรบ้างล่ะ มีเงินเหลือเท่าใด และก็ให้เราทำ cash flow หรืองบกระแสเงินสดมาให้ทางพนักงานสินเชื่อดูก่อน เรามารู้จักนะคะว่า เรามาทำความรู้จักกันสักนิดนึงนะคะว่า ไอ้งบกระแสเงินสดหรือที่เรียกว่า cash flow statement นั้นเป็นอย่างไร งบกระแสเงินสด ก็คืองบที่แสดงการเพิ่มขึ้น หรือการลดลงของกระแสเงินสด ซึ่งมันบ่งบอกถึงสภาพคล่องของกิจการนะคะ โดยบอกให้ทราบว่าแหล่งที่มา และการใช้ไปของเงินสด อยู่ที่ไหน อย่างไร ดังนั้นกระแสเงินสดของกิจการจะมาจากสามกิจกรรมหลักด้วยกันนะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน Cash Flow from Operating ซี เอฟ โอ ค่ะ สอง กระแสเงินสดจากกิจกรรมการลงทุน Cash Flow from Investing ซี เอฟ ไอ ค่ะ และ สาม กระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาแหล่งเงินทุน Cash Flow from Financing ซี เอฟ เอฟ ก็จะมีสามคำที่เราควรจะจำนะคะ ซี เอฟ โอ กิจกรรมดำเนินงาน ซี เอฟ ไอ กิจกรรมการลงทุน ซี เอฟ เอฟ กิจกรรมจัดหาแหล่งเงินทุน เป็นยังไง เรามาดูตัวอย่างประกอบเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดนิดหนึ่งนะคะ สมมุติว่างบกระแสเงินสดสำหรับปีสิ้นสุดปี สองห้าหกสาม จะบอกการเปลี่ยนแปลงของเงินสดต้นงวด ไปจนถึงเงินสดปลายงวดว่าเป็นอย่างไรนะคะ เช่น เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรามีเงินสดต้นปีนะคะ สองร้อย บาท นี่ก็คือเงินสดต้นงวดนะคะ มีการรับเงินจากกิจกรรม ซี เอฟ โอ ก็คือกิจกรรมดำเนินงานค่ะ หนึ่งร้อย บาท เป็นค่าบวกนะคะ จ่ายเงินในกิจกรรม ซี เอฟ ไอ ก็คือการลงทุนไป ยี่สิบ บาท แล้วก็จ่ายเงินไปในกิจกรรมจัดหาแหล่งเงินทุน ซี เอฟ เอฟ อีก สามสิบ บาท ทำให้เรามีเงินเหลือ เอาเงินสดต้นงวดนะคะ สองร้อย บาท บวก ซี เอฟ โอ หนึ่งร้อย บาท ลบกับ ซี เอฟ ไอ ที่เราจ่ายไป ยี่สิบ บาท ลบกับ ซี เอฟ เอฟ ที่เราจ่ายไปอีก สามสิบ บาท ก็จะมีเงินสดปลายงวด หรือเงินสดคงเหลือปลายปี เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คงมองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ เรามาทำความเข้าใจกับสามกิจกรรมนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ที่เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับกระแสเงินสด เรามาดูอันแรกกันนะคะ กิจกรรมดำเนินงาน ซี เอฟ โอ ถือเป็นกิจกรรมหลักที่ก่อให้เกิดรายได้และค่าใช้จ่ายในธุรกิจนะคะ ซึ่งกิจกรรมในส่วนนี้ที่เป็น ซี เอฟ โอ ก็จะมีทั้งเงินรับและเงินจ่ายนะคะ เงินรับหรือเงินที่เป็นการบวก เป็นเงินรับจากการขายสินค้าหรือบริการ การรับชำระเงินจากลูกหนี้การค้า การรับเงินจากกำไรจากการค้า การรับเงินจากเงินปันผล มาดูฝั่งรายจ่ายบ้างนะคะ เงินสดที่เราจ่ายไปของ ซี เอฟ โอ ก็จ่ายไปเพื่อซื้อวัตถุดิบ จ่ายค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร จ่ายค่าแรงพนักงาน ชำระหนี้เจ้าหนี้การค้า ชำระดอกเบี้ยจ่าย ชำระภาษี สังเกตง่ายๆนะคะ สำหรับกิจกรรมของ ซี เอฟ โอ หรือกิจกรรมดำเนินงานที่เป็นกิจกรรมหลักที่อยู่ในงบกำไรขาดทุน แต่งบนี้เราสนใจอย่างเดียวนะคะ ก็คือสนใจเฉพาะกระแสเงินสดเท่านั้นค่ะ ถ้าเงินสดของกิจกรรมดำเนินงานหรือ ซี เอฟ โอ มีค่าเป็นบวก ก็คือมีเงินรับมากกว่าเงินจ่ายนั่นเองค่ะ แสดงว่ากิจการของเราดำเนินไปได้ดีนะคะ เพราะว่าเรามีเงินสดที่เป็นตัวรับมากกว่าเงินสดที่เป็นตัวจ่าย มาดูกิจกรรมที่สองนะคะ การลงทุน ซี เอฟ ไอ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการลงทุนของกิจการทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนระยะสั้น ระยะยาว การลงทุนเกี่ยวกับสินทรัพย์ที่ไม่หมุนเวียนที่เกี่ยวกับที่ดิน อาคาร อุปกรณ์ ตัวอย่างที่เห็นภาพได้ชัดนะคะ ในฝั่งที่เป็นเงินสดรับ ก็คือจากการขายสินทรัพย์ต่างๆ เช่น การขายเงินลงทุน การขายอาคาร การขายโรงงาน ก็จะได้เงินสดรับมาจากการขายนะคะ ส่วนเงินสดด้านการจ่าย ก็เป็นการจ่ายเพื่อลงทุนในบริษัทอื่น อาจจะเป็นเงินสดที่เราจ่ายเพื่อซื้อทรัพย์สิน ซื้อที่ดิน ซื้อโรงงาน ซื้ออาคาร หรือจะเป็นการสร้างทรัพย์สินเพิ่มเติมขึ้นมา หรือจะเป็นการจ่ายเพื่อให้กู้ยืมก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนทั้งหมดค่ะ กิจกรรมส่วนใหญ่มักจะเป็นการจ่ายซะมากกว่าการรับเงินนะคะ ดังนั้นถ้ากิจกรรมของ ซี เอฟ ไอ จะมีค่าเป็นลบก็เป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะโดยปกติแล้วเราจะลงทุนเพิ่มเติมอยู่สม่ำเสมอ เพื่อก่อให้เกิดรายได้หรือ ซี เอฟ โอ กลับมานั่นเองค่ะ กิจกรรมที่สามนะคะ การจัดหาแหล่งเงินทุน ซี เอฟ เอฟ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการจัดหาเงินของกิจการ ซึ่งปกติแล้วก็จะมีสองทางนะคะ ก็คือการกู้ยืมเงิน หรือไม่ก็เป็นการให้ผู้ถือหุ้นลงทุนเพิ่ม แต่จริงๆก็มีทางอื่นๆอีกนะคะ นอกจากสองแหล่งนี้แล้ว มาดูเงินสดรับที่เกิดขึ้นจาก ซี เอฟ เอฟ หรือจัดหาแหล่งเงินทุนนะคะ ก็เช่นเงินสดรับจากการกู้ยืมเงิน เงินสดรับจากการเพิ่มทุนของผู้ถือหุ้น ส่วนการจ่ายของกิจกรรมจัดหาแหล่งเงินทุน ก็เช่นจ่ายคืนเงินกู้ จ่ายเงินปันผล การคืนทุน ก็คือการซื้อหุ้นที่เราเคยพูดไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ใน อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับกิจกรรมของ ซี เอฟ เอฟ จะมีทั้งกระแสเงินสดรับ และกระแสเงินสดจ่ายปะปนกันไปนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการจัดหาเงิน และช่วงเวลาในการจ่ายชำระของแต่ละกิจการเป็นสำคัญค่ะ สรุปง่ายๆ เกี่ยวกับสมการของกระแสเงินสดนะคะ เราสามารถคำนวณได้จากเงินสดต้นงวด มาหักหรือมาบวก จากยอดกิจกรรมสามหลักที่เราได้พูดไปนะคะ ก็คือ ซี เอฟ โอ ซี เอฟ ไอ ซี เอฟ เอฟ ว่ามีค่าเป็นบวกหรือมีค่าเป็นลบ ก็มาหักหรือมาบวกกับยอดเงินสดต้นงวด สุดท้ายก็จะเหลือเป็นเงินสดปลายงวดนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับงบกระแสเงินสดนะคะ กิจการขนาดเล็กหรือ เอส เอ็ม อี ที่เป็นบุคคลธรรมดา และร้านค้าที่จดทะเบียนพาณิชย์ ไม่จำเป็นนะคะ ต้องจัดทำงบกระแสเงินสดเต็มรูปแบบ เหมือนกับบริษัทระดับใหญ่หรือระดับกลาง เพราะว่าธุรกิจขนาดเล็กจะแบ่งรายการยากกว่าบริษัทมากนะคะ เพราะไม่ทราบว่าเงินสดประเภทนี้ถูกแบ่งว่าเป็นกิจกรรมใด กิจการขนาดเล็กต้องการทราบเพียงว่าเงินสดรับและเงินสดจ่ายหักกันแล้วจะเหลือเท่าไหร่ ก็คือกระแสเงินสดสุทธินั่นเองค่ะ และเงินสดสุทธินี้จะเพียงพอกับค่าใช้จ่ายไหม นั่นก็คือสิ่งที่เราสนใจใช่ไหมคะ ถ้าเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ดังนั้นการจัดทำงบกระแสเงินสดจึงมีประโยชน์มากนะคะ สำหรับสำหรับธุรกิจทุกประเภท และทุกขนาด และมีมากที่สุดสำหรับธุรกิจที่ต้องการหมุนเงินและขาดสภาพคล่องนะคะ เพราะการทำงบกระแสเงินสดนี้ หรือ Cash Flow Statement จะช่วยในการวางแผนการเงิน หรือเพื่อในการวางแผนหาเงินล่วงหน้า เพื่อมาแก้ปัญหาการขาดสภาพคล่องนั่นเองค่ะ ส่วนกิจการที่มีรายได้สม่ำเสมอ จะวางแผนการจัดหาเงินสดง่ายกว่ากิจกรรมที่มีรายได้ไม่แน่นอน เปรียบเสมือนพนักงานที่กินเงินเดือนประจำ ก็มักจะวางแผนการใช้เงินง่ายกว่าคนที่ทำอาชีพอิสระ มาดูตัวอย่างให้เห็นภาพที่ชัดขึ้นนะคะ นางสาวแสงเดือนมีเงินเดือนประจำเดือนละ สี่หมื่น บาท ถือเป็นกระแสเงินสดรับนะคะ และก็มีค่าใช้จ่ายรายเดือน ถือเป็นกระแสเงินสดจ่าย ประกอบไปด้วยค่าผ่อนรถ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ค่าอาหาร ค่าน้ำมันรถ ค่ามือถือ และค่าจิปาถะอื่นๆ อีกเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รวมทั้งหมดก็จะมีค่าใช้จ่ายประจำเดือนละ หมื่นสองพัน กับ หมื่นแปดพัน เป็น สามหมื่น บาทนะคะ เมื่อนำมาหักกบกับเงินสดรับ ก็คือเงินเดือนของเขา สี่หมื่น บาท มาหักออกจากรายจ่ายทั้งหมด สามหมื่น บาท ก็จะเป็นเงินสดสุทธิที่เหลือจำนวน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ หากเราเปลี่ยนจากนางสาวแสงเดือนมาเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ถ้าธุรกิจหนึ่ง ก็จะบอกได้ว่าธุรกิจนี้มีเงินเหลือเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เพื่อจะไปขอกู้เงินกับธนาคาร และก็สามารถผ่อนชำระได้ไม่เกินเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เพราะถ้าผ่อนมากกว่านี้ ก็จะมีปัญหาการขาดสภาพคล่องอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นการที่เราจัดทำงบกระแสเงินสด ก็เพื่อให้ตัวเราวางแผนได้ว่า เดือนนี้เรายังขาดเงินอีกเท่าใด ทำให้เราจัดหาเงินทุนหมุนเวียนได้ทันท่วงที ไม่ใช่ต้องวิ่งหาเงินเมื่อเงินขาดมือ ซึ่งจะไม่ทันการแล้วนะคะ และทำให้เราต้องเครียดด้วย นั่นก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันในวันนี้นะคะ ลองหัดอ่านงบกระแสเงินสดกันไปแล้วนะคะ หวังว่าเราจะมีความเข้าใจในการทำงานของเงินสดที่อยู่ในมือของเราที่เป็นบุคคลธรรมดา หรือจะเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธุรกิจขนาดเล็ก ธุรกิจขนาดใหญ่ได้มากขึ้นนะคะ ต่อไปถ้าสงสัยว่าเงินที่เราหามาได้หายไปไหนหมด ให้ลองมาอ่านงบกระแสเงินสดกันนะคะ แล้วก็จะรู้ว่าคำตอบทั้งหมดอยู่ในงบกระแสเงินสดที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ